ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษก็จะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับมีทุกวันทุกวันนะครับและช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่าก่อนนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยแล้วก็กดถูกใจทุกคลิปเลยนะครับขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยร่ำร่ำรวยรวยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ขอชี้แจงให้ทราบว่าช่อง vip จะลงหวยฮานอยให้วันละสี่คลิปนะครับฮานอยพิเศษฮานอยเฉพาะกิจฮานอยปกติฮานอย vip นะครับวันละสี่คลิปนะกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้รับชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับไม่ต้องถามหาค้นหาอาจารย์ลงแล้วยังอาจารย์ลงแล้วยังอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณ <laughs> บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้อ่านไลน์ไม่ได้อ่านข้อความไม่ได้อ่านอะไรมันก็หายต่อเงียบอืมก็ขาดการติดต่อกันทางที่ดีก็คือกดติดตามไว้ก่อนกดถูกใจไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับขอให้ทุกท่าน ทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์ก็คือทรัพย์มากขึ้นมากมายขึ้นนะครับทวีสุขทวีสุขก็คือมีความสุขมากขึ้นนะครับ ทวีอะไรอีกล่ะ ทวีทวีทวีอ๋อ นึกออกแล้วทวีอะไร ทวีลมอ่าทวีวีวี โอ้ สาระหาสาระไม่มีครับเด่นนะครับชุดเน้นนะครับเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์นะ อ่าจัดไปชุดเด่นนะครับ อันนี้ชุดเจาะเขานะ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ก็ไม่ใช่ <laughs> จัดไปเลยนะครับ มันอ่านตัวหนังสือสลับกันศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสามอ้าวทำไมเก้าสามมา เก้าสี่เก้าห้าอ๋อ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสี่เก้าห้ามันก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนั่นแหละอ่าอันเดียวกันตัวเองพิมพ์เองเองทำเองยังงงเองเลยอ่าแล้วคนอื่นจะไม่งงแล้ว จดไปนะครับทุกตัวนะ แล้วเขาไปเลือกอีกทีหนึ่งตัวกันก็คือ แปดนะครับตัวกันแปดนะ จดไปนะครับจดทุกตัวแล้วไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีประตูประตูได้แข่งได้กีดนะครับช่วง ฮานอยพิเศษจะออกสักห้าโมง ห้าโมงสิบห้าห้าโมงครึ่งนะช่อง vip tammada ก็จะมารายงานผลให้ด้วยนะครับจะมาถ่ายทอดสดผลออกของฮานอยพิเศษให้ท่านชมให้ท่านลุ้นด้วยนะครับแวะเข้ามาชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ